สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .สาม ทุกๆคนเลยค่ะ ชั่วโมงนี้นะคะก็กลับมาพบกับคุณครูโอจิเช่นเคยในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาทบทวนความรู้นะคะ ในมาตราตัวสะกดนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเช่นเคยค่ะ เราก็จะมาอ่านคำพื้นฐานไปพร้อมๆกัน แล้วก็อย่าลืมจดลงในสมุดคำพื้นฐานกันด้วยนะคะนักเรียน เริ่มกันเลยค่ะ ปัญหา เปรต เปรียบ เปลือง โปรด โปรตีน ไปรษณีย์ ผลัด ผลิต ผสม ช่วงนี้ค่ะ ให้นักเรียนลองมาทายหน่อยสิว่าจากที่เราเรียนมานะคะ ในมาตราตัวสะกด ลองทายกันหน่อยค่ะว่าคำที่คุณครูจะให้ต่อไปนี้นะคะ อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่อะไรนะคะ เริ่มจากคำแรกค่ะคำว่าลูกโลกค่ะ ลูกโลกอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กกนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ เพราะว่าลูกโลกเนี่ยมีกอไก่เป็นตัวสะกดซึ่งอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กกแบบตรงตัวอยู่แล้วนะคะ ข้อต่อไปกันเลยค่ะ คำว่าเณรค่ะ อยู่ในมาตราแม่อะไร อยู่ในมาตราแม่กนนั่นเองค่ะ สุดยอดไปเลยนะคะ เพราะว่ารอเรือเป็นตัวสะกดนะคะ ซึ่งรอเรือเนี่ยก็อยู่ในมาตราตัวสะกดไม่ตรงมาตราของมาตราแม่กนนั่นเอง คำต่อไปกันเลยค่ะ คำว่าประเทศค่ะ ประเทศนะคะก็อยู่ในมาตราแม่กดนั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะ เพราะว่าซอศาลานะคะ เป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตราที่อยู่ในมาตราแม่กดนั่นเองค่ะ คำต่อไปกันเลย กรอบรูปนะคะ กรอบรูปนะคะอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กบนั่นเองค่ะเก่งมากๆเลยนะคะเพราะว่าบอใบไม้นะคะคำว่ากรอบเนี่ยบอใบไม้เป็นตัวสะกดตรงตัวอยู่แล้วนะคะอยู่ในแม่กบ แต่ว่าคำว่ารูปนะคะปอปลาเป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตราที่อยู่ในมาตราแม่กบเช่นเดียวกันค่ะ อ่ะทีนี้เราลองมาทบทวนเนื้อหากันอีกหนึ่งรอบนะคะก่อนที่เราจะไปทำงานกันทำกิจกรรมกันนะคะซึ่งมาตราตัวสะกดที่มีหลายตัวด้วยกันเนี่ยมันก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่มาตรานะคะซึ่งที่เราเรียนผ่านไปแล้วนั้นนะคะทั้งหมดสี่มาตราก็จะประกอบไปด้วยมาตราตัวสะกดแม่กบนะคะซึ่งมีบอใบไม้ปอปลาพอพานฟอฟันพอสำเภาเป็นตัวสะกดที่อยู่ในมาตราแม่กบนั่นเองค่ะ และก็ต่อมานะคะก็คือมาตราแม่กลค่ะมาตราแม่กลเนี่ยก็จะมีนอหนูยอผู้หญิงนอเนนรอเรือลอลิงแล้วก็ลอจุฬาเป็นตัวสะกดที่อยู่ในมาตราแม่กลนั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะก็คือมาตราแม่กกค่ะมาตราแม่กกเนี่ยก็จะมีกอไก่ขอไข่คอควายแล้วก็คอระฆังนะคะเป็นตัวสะกดที่อยู่ในมาตราแม่กกนั่นเองค่ะ และก็ตัวสุดท้ายนะคะมาตราแม่กดค่ะมาตราแม่กดนะคะก็จะมีดอเด็กจอจานชอช้างซอโซ่นะคะดอชฎาตอประตักถอฐานทอนามนโทถอผู้เฒ่าตอเต่าทอถุงทอทหารทอธงสอศาลาสอฤาษีแล้วก็สอเสือเป็นตัวสะกดที่อยู่ในมาตราแม่กดนั่นเองค่ะจำดีๆนะคะ อ่าทบทวนกันไปเรียบร้อยแล้วมีทั้งหมดสี่มาตราด้วยกันนะคะที่มีตัวสะกดหลายตัวนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะไปสรุปแผนผังความคิดมาตราตัวสะกดที่มีหลายตัวด้วยกันนั่นก็จะมีทั้งหมดสี่มาตราใช่ไหมคะก็คือมาตราแม่กกมาตราแม่กบมาตราแม่กลแล้วก็มาตราแม่กดนั่นเองค่ะบอกคุณครูหน่อยซิว่าในทั้งหมดสี่มาตราเนี่ยเขามีตัวพยัญชนะใดบ้างที่เป็นตัวสะกดนะคะ กิจกรรมมีเท่านี้นะคะให้เขียนลงในสมุดวิชาภาษาไทยได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย